นี้ก็มาพบกับหมอเสรียิปซีพยากรณ์นะครับ คลิปนี้ก็จะมาถึงคิวของท่านราศีมังกรนะครับ ท่านที่เกิดราศีมังกรคือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้หมอจะมาทำนายดวงด้านการงานให้กับท่านประจำเดือนมีนาคม 2566 นะครับ ว่าดวงการงานของท่านจะดีไม่ดียังไงบ้างนะครับ จะได้เป็นแนวทางในการดำเนินงานในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ เรามาก่อนเรามาอธิษฐานพร้อมกันก่อนนะครับ ท่านที่เกิดราศีมังกร คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับ ขอให้ไพ่ช่วยทำนายดวงการงานของท่านประจำเดือนมีนาคม 2566 ถ้าดวงการงานของท่านดีขอให้ไพ่ออกมาดีนะครับ หมอจะเป็นตัวแทนให้กับท่านที่เกิดราศีมังกรนะครับ ในการสุ่มหยับไพ่มา 10 ใบนะครับ ใบที่ 1 นะครับ ใบที่ 2 ใบที่ 3 ใบที่ 4 ใบที่ 5 ใบที่ 6 ใบที่ 7 ใบที่ 8 ใบที่ 9 ใบที่ 10 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะครับ ว่าดวงของท่านในเรื่องของการงานในเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับท่านที่เกิดราศีมังกรนะครับ ใบแรกนะครับ ใบแรกท่านได้แฮงแมนนะครับ ท่านที่เกิดราศีมังกรเนี่ยในเดือนมีนาเนี่ย ท่านอาจจะต้อง ทำใจนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันเหมือนโดนฟีดเอาไว้ครับ มันเหมือนมันอยู่ในสภาพชะงักงานนิ่งนะครับ เหมือนกับติด กฎติดกติกาติดขัดอะไรบางอย่างทำให้การขยับ ขยายเรื่องงานของท่านเนี่ย เหมือนกับจะต้องหยุดชะงักเลยนะครับ ไพ่แฮงแมนก็จะออกในแนวว่า ยอมสูญเสียอะไรบางอย่างเพื่อสิ่งที่ดีกว่านะครับ ยอมผูกขาตัวเองไว้กับต้นไม้ห้อยหัวนะครับ เพื่อบรรลุอะไรที่ดีกว่า มันก็สื่อถึงว่าท่านจะขยับขยายอะไรได้ยากนะครับ แต่มันเป็นความเต็มใจของท่านนะครับ ที่จะ ต้องยอมรับสภาพนะครับ สำหรับใบถัดมานะครับ ท่านได้ Wheel of Fortune นะครับ Wheel of Fortune เป็นกองล้อแห่งโชคชะตานะครับ หรือว่ากองล้อสมบัติก็ได้นะครับ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะครับถ้าท่าน ที่ผ่านมาช่วงที่ผ่านมาเนี่ยท่านดวงไม่ค่อยดีนะครับ ดวงการงานท่านไม่ค่อยดี เดือนมีนานี้ ดวงของท่านก็อาจจะเปลี่ยนพลิกไปในทางที่ดีขึ้นนะครับท่านอาจจะมีโชคมีลาภนะครับในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สินที่ดินนะครับ ใบที่3นะครับท่านได้ไพ่ The Fool นะครับไพ่ The Fool เป็นไพ่ที่ สื่อถึง ความ กล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงกล้าทำอะไรที่ ไม่กลัวอันตรายนะครับ เป็นไพ่ของ ความสนุกสนานความรื่นเริงบันเทิงนะครับความ การริเริ่มงานใหม่ๆนะครับท่านเป็นศิลปินศิลปะนะครับ ไปที่ไหนก็นำความสนุกสนานครื้นเครงไปที่นั่นนะครับ เพื่อนร่วมงาน เข้าได้กับทุกคนทุกระดับนะครับ เป็นไพ่ที่เป็นคนที่มีอัธยาศัยใจดีนะครับแต่ว่าถามว่างานที่รับผิดชอบอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับอาจจะ ขึ้นอยู่กับอารมณ์นะครับทำงานอาจจะตามใจตามอารมณ์ของตัวเองเป็นใหญ่ประมาณนี้นะครับ ก็ ต้องคอยดูแลเป็นพิเศษนิดหนึ่งนะครับคอยติดตามคอยกำชับถ้ามอบงานให้นะครับเพราะว่า ท่านจะทำงานตามอารมณ์นะครับตามลมเพลมพัดนะครับ ความรับผิดชอบเป็นชิ้นเป็นอันยังไม่ค่อยเกิดนะครับผลงานนะครับ ไพ่ใบที่8นะครับไพ่ใบที่4นะครับท่านได้หมายเลข8ดาบนะครับ8ดาบเป็นไพ่ปัญหาอุปสรรคนะครับแต่ว่าเป็นอุปสรรคที่ ยังไม่สูงมากเหมือนกับ Hangman Death Tower นะครับ แต่ว่าก็มีข้อจำกัดนะครับ คล้ายๆกับ Hangman ได้เหมือนกันเพราะว่าท่านโดนมัดมือมัดตาผูกตาแล้วก็ ยืนอยู่กลางดาบที่ปักอยู่8เล่มนะครับทำให้ท่านขยับเขยื้อนอะไรได้ยากเพราะท่านไม่สามารถรู้ได้ว่ารอบๆตัวท่านมันจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็อาจจะทำให้อารมณ์ของท่านพลุ่งพล่านได้ก็อาจจะทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบตัวได้เพราะฉะนั้นท่านต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะครับเพราะว่าท่านอาจจะรู้สึกอึดอัดนะครับตัดสินใจทำอะไรก็ไม่ได้นะครับขยับเขยื้อนก็ไม่ได้นะครับเหมือนถูกฟีดเอาไว้เหมือนกันนะครับ ไพ่ ใบที่5นะครับท่านได้ไพ่สี่ไม้เท้าไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ที่ ประสบความสำเร็จในระดับต้นแล้วนะครับในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไพ่เฉลิมฉลองในเรื่องของหน้าที่การงานก็ ท่านอาจจะลงหลักปักฐานแล้วก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วนะครับ หรือว่าในตำแหน่งบริวารลูกน้องของท่านเป็นไพ่ที่ดีนะครับลูกน้อง เก่งมีความสามารถมุ่งมั่นทุ่มเทจนสร้างผลงานได้นะครับส่วนไพ่ ใบที่ ใบที่6นะครับท่านได้ไพ่6ไม้เท้านะครับไพ่6ไม้เท้านี่ก็สื่อถึงว่าท่านทำงานรับราชการหรือทำงานประจำหรืองานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยท่านได้มุ่งมั่นทุ่มเทมาในระยะเวลาอันยาวนานท่านก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับท่านได้มีคนมาต้อนรับแห่แหนนะครับไม้เท้าของท่านก็สวมพวงมาลัย ที่แสดงถึงความสำเร็จนะครับ ก็เป็นไพ่ที่สื่อถึงการสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในระดับหนึ่งนะครับ ไพ่ใบที่7นะครับตำแหน่งปัญหาอุปสรรคหรือแนวทางแก้ไขนะครับท่านได้ไพ่ The Justice นะครับไพ่ความยุติธรรมนะครับเดือนนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับต้องพิถีพิถันในเรื่องของงานเอกสารนะครับงานสัญญานะครับต้องดูให้ละเอียดนะครับไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ ผู้พิพากษาหรือไพ่ การตัดสินหรือไพ่ที่แสดงถึงความละเอียดรอบคอบนะครับเป็นคนเก่งคนมีความสามารถสติปัญญาไหวพริบปฏิภาณเป็นคนช่างสังเกตนะครับแล้วก็เป็นคนที่ รักความยุติธรรมเป็นพิเศษนะครับในเดือนมีนานี้ท่านสามารถที่จะ มี มือหนึ่งถือคันชักมือหนึ่งถือดาบนะครับท่านก็สามารถที่จะให้คุณให้โทษกับคนอื่นได้แต่ท่านเป็นคนยุติธรรมนะครับ แล้วก็ต้องระวังนะครับอ่านเอกสารสัญญาต่างๆก็ต้องอ่านให้ละเอียดรอบคอบนะครับ ไพ่ใบที่8นะครับเป็นไพ่2เหรียญนะครับเดือนนี้ก็ท่านก็ต้องอยู่ในสถานะของการขาดแคลนนะครับการขาดสภาพคล่องนะครับการต้องการ รักษาสมดุลบางอย่างท่านอาจจะต้อง หมุนเงินนะครับอาจจะต้องกู้ธนาคารมาเพื่อรักษาสภาพคล่องนะครับสำหรับบางท่านแล้วก็ เป็นไพ่สภาพแวดล้อมนี่ท่านคงไปช่วยไปหวังพึ่งคนอื่นได้ยากนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้นี่มองว่า มันขาดสภาพคล่องกันหมดนะครับ ต้องหยิบยืมต้องกู้แบงค์นะครับ ไพ่ใบที่9นะครับท่านได้ไพ่10ดาบนะครับไพ่10ดาบเนี่ยเป็นไพ่ของความ ผิดหวังความล้มเหลวหรือว่าถ้าเป็นเรื่องของการงานก็อาจจะงานต้อง เสียหายงานหยุดชะงักนะครับการล้มเหลวการผิดพลาดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังให้มากๆนะครับเดือนนี้ท่านอาจจะมีความผิดพลาด การทำงานของท่านอาจจะเกิดความผิดพลาดได้ให้นะครับเพราะว่าท่านขึ้น10ดาบนะครับ ก็ต้องระวังให้มากๆนะครับสำหรับเดือนมีนาของท่านที่เกิดราศีมังกรเพราะว่า10ดาบเนี่ยก็เป็นปัญหาค่อนข้างหนักนะครับท่านอาจจะเจอปัญหาที่ว่า บางธุรกิจนี่หมุนเงินไม่ทันก็อาจจะถึงกับช็อตเงินนะครับอาจจะต้อง ปิดกิจการหรือว่าอาจจะต้องเลิกจ้างนะครับหรือบางคนก็อาจจะตกงานได้นะครับเพราะว่า ไพ่10ดาบนี่เป็นไพ่ค่อนข้างแรงนะครับปัญหาค่อนข้างหนักนะครับสมมติว่าเป็นธุรกิจเป็นกิจการก็อาจจะประสบปัญหา การขาดสภาพคล่องค่อนข้างหนักนะครับ ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับการใช้จ่ายอะไรในธุรกิจของท่านก็ต้องระมัดระวังหรือในส่วนตัวของท่านก็ต้องระมัดระวังนะครับ ไพ่7ดาบนะครับไพ่สรุปนะครับไพ่ใบสุดท้ายนี่ไพ่7ดาบ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าไพ่7ดาบเป็นไพ่ปัญหาอุปสรรค ที่เกิดจากการกระทำที่ปิดบังซ่อนเร้นนะครับคือบางอย่างเนี่ยไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับอาจจะเป็นธุรกิจสีเทานะครับหรือว่าเป็นธุรกิจที่มันต้องแอบทำนะครับ มันไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ธุรกิจนี้ก็มีความเสี่ยงนะครับอาจจะผิดกฎหมายได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานทำธุรกิจของท่านในเดือนนี้ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับใครมาชักชวนท่านเนี่ยให้ไปลงทุนอะไรก็ต้อง ระมัดระวังละเอียดรอบคอบนะครับเพราะว่า ตัวท่านเองเนี่ยท่านขึ้นไพ่ The Fool นะครับไพ่ The Fool เนี่ยท่านเป็นคนกล้าได้กล้าเสียนะครับอาจจะ ชอบเสี่ยงด้วยซ้ำไปนะครับเดินอยู่หน้าผาอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบอะไรที่มันท้าทายเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องระมัดระวังบุคลิกตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าใครมาชวนท่านทำธุรกิจทำอะไรที่มันเสี่ยงท่าน อย่าคิดว่ามันท้าทายนะครับแต่มันอาจจะนำปัญหามาให้ท่านได้นะครับ เพราะว่ามันขึ้นมาตั้งแต่7ดาบ8ดาบ แล้วก็10ดาบเลยนะครับไพ่ปัญหาอุปสรรคเนี่ยนะครับเพราะว่า10ดาบนี้ก็หนักหนาแล้วนะครับ ยากเกินเยียวยาแล้วนะครับแล้วก็8ดาบนี้ก็อึดอัดขัดข้องนะครับกระดิกกระเดี้ยวตัวไม่ได้เหมือนโดน ผูกมัดจองจำเอาไว้นะครับแล้วก็7ดาบนี้ถ้าท่านหันไป พึ่งธุรกิจที่มันผิดกฎหมายหรือมันเป็นสีเทาเนี่ยมันก็จะทำปัญหาตามมาให้กับท่านในทีหลังได้นะครับการแก้ปัญหาเนี่ยให้แก้ปัญหาด้วยความระมัดระวังนะครับด้วยการคำนึงถึงความถูกต้องนะครับความ เป็นธรรมนะครับความยุติธรรม ความ ละเอียดรอบคอบนะครับ ตัดสินใจบนหลักเหตุและผลนะครับแล้วก็ต้องกล้าตัดสินใจนะครับกล้าฟันกล้า บริหารจัดการนะครับสมมติเจอปัญหาอะไรท่านก็ ต้อง บริหารจัดการด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็ลงดาบกล้าที่จะลงดาบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยเดือนนี้ท่านก็หนักพอสมควรนะครับแฮงแมนนี่ขึ้นไพ่ตัวตนของท่านแล้วก็ยังมีไพ่7ดาบเข้ามาเป็นไพ่สรุปอีกนะครับแล้วก็ไพ่แวดล้อมอีก8ดาบแล้วก็10ดาบนะครับ ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับเงินก็หมุนไม่ทันนะครับต้องระวังนะครับระวังความเสี่ยงนะครับในการ ขาดสภาพคล่องนะครับอาจจะทำให้ธุรกิจของท่านสะดุดได้เลยนะครับหรือว่า ถ้าเป็นการงานของท่านก็อาจจะทำให้ท่านสะดุดได้เลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดราศีมังกรนะครับสำหรับบางท่านนะครับไม่ได้เป็นทุกท่านนะครับ บางท่านก็ประสบความสำเร็จในระดับต้นแล้วนะครับสำหรับท่านที่เกิดราศีมังกรบางท่าน เพราะว่าท่านขึ้นสี่ถ้วยสี่ไม้เท้านะครับสี่ไม้เท้า Wheel of Fortune นะครับ6ไม้เท้านะครับก็เป็นไพ่ที่ดีนะครับเป็นไพ่ที่ประสบความสำเร็จในระดับต้นนะครับ แล้วก็ไพ่ The Fool ก็ไม่ได้ว่าเป็นไพ่เสียนะครับเป็นไพ่ที่ การทำงานเนี่ยอาจจะต้องท่านอาจจะต้องคอย ติดตามคอยกำชับคอยติดตามคอยเร่งรัดนะครับแต่ The Fool เขาก็เป็นคนเก่งคนมีความสามารถนะครับเพียงแต่ว่าเขาอาจจะทำตามอารมณ์ตามใจฉันไปหน่อยนะครับแล้วก็การทำงานของเขาบางครั้งเขาก็กล้าได้กล้าเสียนะครับกล้าเสี่ยงเพราะฉะนั้นท่านต้องคอยช่วยเหลือคอยดูแลนะครับ ให้การทำงานมันเป็นไปด้วยความถูกต้องนะครับ โดยเพราะว่าไพ่เตือนของเราไพ่ปัญหาอุปสรรคเนี่ยมันเป็นไพ่ของความยุติธรรมความอยู่ในกฎในระเบียบกติกานะครับต้องเคร่งครัดนะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา9ดาบ8ดาบ10ดาบอย่างที่บอกนะครับเพราะว่าเรามีโอกาสเสี่ยงมากที่จะเข้าไปข้องเกี่ยวกับไอ้ธุรกิจที่มันผิดกฎหมายนะครับที่มันเป็นสีเทานะครับ เงินกู้นอกระบบหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าไพ่ขาดสภาพคล่องมันขึ้นนะครับไพ่2เหรียญนะครับ สำหรับท่านที่เกิดราศีมังกรนะครับสำหรับดวงการงานของท่านประจำเดือนมีนา2565 2566นะครับก็คือดวงเดือนเดียวนะครับเดี๋ยวหมอก็จะทำนายดวง เดือนถัดไปให้นะครับในอนาคตนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นดวงเดือนเดียวนะครับเพียงแต่ว่าก็มีออกมาในเซนส์ที่ว่าเดือนเดียวก็ ทำให้ท่านปวดหัวได้นะครับเพราะว่า ท่านอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคบางอย่างที่ท่าน อาจจะไม่สามารถแก้ได้โดยง่ายนะครับวิว Hanged Man นี่มันต้องใช้เวลานะครับท่านอาจจะต้องโดน ฟีดเอาไว้นะครับ ทำให้การแก้ปัญหาต่างๆมันล่าช้านะครับ ก็ สุดท้ายหมอก็ฝากช่องหมอเสรียิปซีพยากรณ์ไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ สำหรับ ท่านที่เกิดราศีมังกรก็ตั้งสติดีๆนะครับอะไรเกิดก็แก้ปัญหามันไปนะครับเพราะว่ามันปัญหามันรุมเร้าพอสมควรนะครับปัญหาอุปสรรคในการทำงาน มีความรุมเร้าพอสมควรนะครับก็มุ่งมั่นทุ่มเทนะครับจริงๆไพ่ Major ขึ้นถึง4ใบเลยนะครับ Hangman Wheel of Fortune The Fool แล้วก็ Justice นะครับไพ่อิทธิพล สูงขึ้นทั้ง4ใบนะครับแต่ว่ามี Hangman ซึ่งออกใน sense ที่ไม่ค่อยดีปนเข้ามาด้วยนะครับ ส่วนไพ่ไม้เท้าเป็นไม้เท้าดีทั้งคู่นะครับทั้ง4ไม้เท้าทั้ง6ไม้เท้าไพ่แห่งความสำเร็จทั้งคู่ คือท่านจะประสบความสำเร็จในระดับต้นระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าในภาพรวมของทั้งเดือนท่านอาจจะมีปัญหาอุปสรรค พอสมควรนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้นะครับว่าต้องมีสตินะครับแล้วก็ต้องละเอียดรอบคอบให้มากๆนะครับประหยัดการใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นนะครับ แล้วก็ ต้อง ไม่เชื่อใจใครง่ายๆนะครับใครชวนไปทำอะไรก็ต้อง ชั่งน้ำหนักให้ดีๆนะครับใช้เหตุใช้ผลพิจารณาให้รอบคอบ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ